สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอ้ายพัดพาแซ่บแบบนัว มาพบกับอ้ายพัดเหมือนเดิม วันนี้อ้ายพัดก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำเมนูหมูกรอบกันนะคะทุกคน วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีอะไรมั่ง แน่นอนก็ต้องมีหมูอยู่แล้วนะทุกคน หมูติดมัน ซื้อมาเป็นแผ่นเลยนะคะทุกคน แผ่นใหญ่ๆเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะมาล้างทำความสะอาด ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะทุกคน พอล้างเสร็จเราก็จะเอามาหั่น หั่นเป็นชิ้นๆนะทุกคน นี่นะคะทุกคนหั่นเสร็จแล้ว หั่นเป็นสี่ชิ้นนะคะทุกคน แล้วก็จะพาไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะทุกคน มาดูกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ต้มน้ำให้เดือด ต้มน้ำให้เดือด เราก็เอาหมูที่เราเตรียมไว้ลงต้ม ต้มทิ้งไว้สิบนาทีนะคะทุกคน มาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะทุกคน หลังจากเราต้มเสร็จเราก็จะนำหมูมาหั่น หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะทุกคน พอหั่นเสร็จเราก็จะนำหมูไปตากแดดไว้ สี่ชั่วโมงนะคะทุกคน เพื่อให้หมูกรอบ หลังจากนั้นเราก็จะนำหมูมาทำการทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนเราก็เอาหมูใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคน มาดูกันเลย เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะคะทุกคน ยี่สิบ นาทีกับ ความร้อน สองร้อย องศานะคะทุกคน มาดูกันเลยนะคะทุกคนหลังจากเราทอดหม้อทอดไร้น้ำมันผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้ว มาดูหน้าตาหมูกรอบเรา เหลืองกรอบน่ากินมากเลยนะทุกคน มากินด้วยกันเลย